สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เจอกันภาคเรียนที่สองนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่หกเรื่องเศษส่วนกันนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดแรกกันเลยเนาะ เขาบอกว่าให้เขียนเศษส่วนและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี นักเรียนดูก่อนอันดับแรกข้อที่หนึ่งตรงนี้เขาแบ่งทั้งหมดกี่ส่วนนะคะทั้งหมดแบ่งกี่ส่วนนักเรียนก็นับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แบ่งทั้งหมดเจ็ดส่วนอ่าแต่เขาระบายสีกี่ส่วนเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ระบายสีหกส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงที่ระบายสีเป็นหกเขาก็จะเขียนว่าเศษหก จากทั้งหมดเขาแบ่งกี่ส่วนเจ็ดส่วนก็ส่วนเจ็ด เวลาอ่านเศษหกส่วนเจ็ดเวลาเราเขียนเป็นหนังสือก็เศษ หกอ่า ส่วน เจ็ด อ่าทำได้ไหมอ่ะทีนี้มาดูข้อที่สองทั้งหมดระบายกี่ส่วนเอ่ย สี่ส่วนใช่ไหมแล้วระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนสี่ส่วนเหมือนกันเวลาเราเขียนเป็นเศษส่วนก็เศษสี่ส่วนสี่ นักเรียนก็เขียนว่าเศษ สี่ ส่วน สี่ อ่า นักเรียนทำจนถึงข้อที่ห้านะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อต่อไป ข้อที่สองเขาให้เขียนรูปแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้ อ่าเศษสามส่วนห้าแสดงว่าเราต้องทำส่วนนี้ แบ่งส่วนรูปนี้เป็นห้าส่วนเท่าๆกันในที่นี้อ่ะครูลากโยงเลยเนาะเขาให้มาอย่างนี้ ห้าส่วนเท่าๆกันนักเรียนจะวาดแบบไหนก็ได้นะคะอ่ะครูจะวาดแบบนี้ หรือครูจะแบ่งเป็นนี้อ่า แบ่งเป็นห้าส่วนเนาะ อ่าได้แล้วห้าส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะแล้วคุณครูก็จะระบายสีกี่ส่วนลูกสามส่วนดังนั้นเลือกระบายสีสามส่วน อ่าระบายสีสามส่วนนะคะ อ่าได้แล้วตามข้อแม้ที่เขาบอกเศษสามจากทั้งหมดห้าส่วนเศษสามส่วนห้าในที่นี้นักเรียนก็ทำยังไงคะแบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกันและระบายสีกี่ส่วนเจ็ดส่วนอ่ามาดูข้อที่สาม ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก ถ้าส่วนเท่ากันแล้วให้เรียนดูที่เศษ เขาให้น้อยไปหามากดังนั้นตัวที่น้อยที่สุดคือตัวอะไรคะ สามส่วนเก้าก็เขียนมาเศษสามส่วนเก้า อ่าตามลงมา สี่เศษสี่ส่วนเก้าลงมาคืออะไรคะ เศษห้าส่วนเก้า แล้วก็มาแปดส่วนเก้าอ่ะเสร็จแล้วอย่าลืมทำข้อสองด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สี่เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนดูสิบห้าส่วนสิบห้าอ่ะส่วนสิบห้าถ้าเศษส่วนเท่ากันแล้วเอาส่วนมาก่อนนะคะ แล้วเอาตัวเศษลบกัน อ่าสิบสองลบอะไรแล้วแล้วสี่หรือเธอเอาสิบสองลบสี่แล้วได้อะไรตรงนี้ใช่ไหมคะอ่าคุณครูตอบแปด สิบสองลบแปดแล้วเท่ากับสี่ได้เนาะต่อไปข้อสองส่วนเป็นเลขอะไรเอ่ยส่วนเป็นเลขสิบเอ็ดอ่ะตัวนี้สิบเอ็ดเหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้เธอเอาเลขอะไรก็ได้บวกกับห้าแล้วเท่ากับตัวเลขนี้สมมติว่าครูเอาตรงนี้เป็นเลขสองนักเรียนอาจจะเอาตัวเลขอื่นก็ได้นะคะสองบวกห้าแล้วเท่ากับเจ็ดตรงนี้นักเรียนอาจจะตอบไม่เหมือนคุณครูก็ได้นะคะแต่ว่าตรงส่วนนี้ต้องเหมือนกันนะยกเว้นตัวเศษข้างบนเนาะ อ่ะต่อไป เศษส่วนอะไรบวกกันแล้วเท่ากับหนึ่งอ่ะทีนี้คุณครูบอกไปว่าถ้า เศษและส่วนมันเท่ากันมันจะเท่ากับหนึ่ง ยี่สิบสองส่วนยี่สิบสองเท่ากับหนึ่งหรือจะเป็นสิบสามส่วนสิบสามเท่ากับหนึ่งถ้าเศษและส่วนมันเท่ากันมันจะเท่ากับหนึ่งเสมอดังนั้นที่นี้นักเรียนอาจจะเลือกว่าสมมติครูให้เป็น ส่วนเป็นเลขห้าสมมตินะ นักเรียนก็ดูว่าสองอันนี้สองช่องนี้เอาตัวเลขอะไรบวกกันแล้วได้ห้าสมมติครูเอาอันนี้เป็นสองอันนี้เป็นสาม สองบวกสามแล้วเท่ากับ ห้าส่วนห้าใช่ไหมคะที่ครูบอกห้าส่วนห้าแล้วจะเท่ากับหนึ่งนะดังนั้นตรงนี้นักเรียนอาจจะเอาตัวเลขอะไรส่วนเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนครูนะคะ อ่าต่อไปมาดูข้อที่สี่ อะไรที่เท่ากับสองใช่ไหมดังนั้นครูให้ตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสอง อ่าบางคนอาจจะเอาส่วนเท่ากันสองลบหนึ่งอ่า ส่วนเท่ากันแล้วเอามาตัวนี้ใช่ไหมคะสองลบหนึ่งแล้วเท่ากับหนึ่งส่วนสองก็ได้หรือเขาจะเอาตัวเลข เศษตรงนี้มากกว่าเดิมก็ได้นะคะอ่านักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ส่งในอัลบั้มงานของชื่อตัวเองนะคะแล้วคุณครูจะเข้าไปเช็คนะคะสวัสดีค่ะ